กึ่งแกนอีกฝั่งหนึ่งมื้อนี้ ได้สี่โต ยากหม่องลูกปืนติ จะไปลูกปืน ลูกปืนใส่เรียบร้อยแล้ว ไว้ตอก เข้าปลายนิดนึง เอาไว้ตอก สองชุด 20 มิล ลูกปืน 20 มิล ฮู 20 มิล กับ 25 ลูกปืน 25 มิล โอ้ ได้สี่โตออเดิร์ฟมื้อนี้ จัดไป ตอนนี้เราขึ้นเกลียวซ้ำนี่ ต่อไปขึ้นเกลียวเครื่องใหม่ตัวนี้ เครื่องตัวนี้ขึ้นบ่ได้ เป็นสะพานสอง เกลียวใหญ่ เครื่องใหญ่สะพานสอง เครื่องสะพานสอง เลยขึ้นเกลียวบ่ได้ คันสะพานสี่ขึ้นเกลียวในตู้เลย เรียบร้อย ได้จบเลยทีเดียว บ่ได้เลยที เกลียวสะพานสอง แต่เครื่องใหญ่มันปาดง่าย เดี๋ยวต้องเอาขึ้นไป ขึ้นเกลียว 16 16 นะ 16 แล้ว คันจื่อบ่ผิดนี่ เกลียวพวกนี้ จะได้กึ่งง่ายเด้ 16 เรียบร้อย ออเดิร์ฟสี่โตมื้อนี้ มื้ออื่นอีก เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้จักโต เบิ่ง ลับแต่มีดมันแข็งโพด มันเป็นเหล็กหัวแดง เวลากึ่งอะ น้ำขาดบ่ได้เลย ต้องหดน้ำตลอด เครื่องบ่มีน้ำอันนี้เด้ คันมีน้ำในโตง่ายนะ ยาก ขอบคุณครับ